เนี่ยเอาขาวคนน้อย จัดไปไอ้หนุ่ม
โอ้วันนี้อะไรวะ งานก็เยอะทำงานก็เหนื่อย หัวหน้างานก็สั่งงานอะไรเยอะแยะ อยากกลับบ้านไปนอนว่ะเรียกแกร็บไปดีกว่า เหนื่อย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 อยากนอน
เฮ้ย ร้อนก็ร้อน เหนื่อยก็เหนื่อย หิวก็หิว เมื่อไหร่จะมีลูกค้ามาสักทีวะ เอ้า มาพอดีเลย
พี่ครับพี่ครับ ผมมาถึง วันนี้เขาแบบซิ่งๆเลยนะพี่อยากกลับหอแล้ว
ไปไหนครับ
ผมอยากกลับไปนอนแล้วผมเหนื่อยผมไม่ไหวเลย
เดี๋ยวครับได้ครับ
ขอซิ่งๆนะพี่
ได้ได้ครับ
จะได้กลับไปนอนเร็วๆ นะครับ ครับครับครับ อ๋อขอบคุณครับพี่โอ้โหเร็วทันใจจริงๆสุดยอดครับ เอาเลยเอาเลย โอ้ยวันนี้เหนื่อยมากโอ้ยถึงหอสักที จะได้หลับจะได้นอน เออ
เฮ้ยมาโก้มึงยกทำไม
ยกไอ้ยังไปยกแล้วพี่ปีนะยกอ่ะปุ่นไอ้ฟุกปุ่นยกแหละ
เสียงอะไรวะ
ฮู้ยกแหละยกยก
โอ้เสียงดังขนาด
เมาเลยเมาเมามานี่
ยก
โอ้ยพวกนี้กินเหล้ากันเนี่ยดูทรงแล้วเนี่ยโอ้
ใจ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 
ทำงานมาเหนื่อย
ใจใจใจเดี๋ยวตอบไปเลยพี่
ไอ้เมาแล้วเนาะ
เอาไงดีวะ
โอ้ขออ่อนแต่เมื่อกี้พี่
จะออกไปห้ามก็ไม่กล้า
เอาอีกเอาแหมเอาแหมเอาแหม
กลัวมีเรื่อง
ไอ้ห่าลูกล้างไอ้เลยวะเนี่ย
กลัวเขามีอะไรด้วย
เออขออ่อนเนี่ยเมื่อกี้กินนักกินนัก
คนก็เยอะ
เสียดายเราวะ
ขออ่อน
งั้นโทรเรียกเจ้าหน้าที่ตำรวจเลยดีกว่า
ไหว สามกลมไหม
โทรหาเจ้าหน้าที่
ไอ้ห่าวะ
โอ้ขออ่อนแต่
โอ้มาอยู่มาอยู่บ่ไหวแล้ว
สักกลมสักกลมหรือสักกลม
บ่ไหวแล้ว
ฮัลโหลครับ
เดี๋ยวก็แยกสักกลม
คุณตำรวจครับ
เนี่ยนะ
ไอ
ฮัลโหลครับ มีอะไรให้ผมรับใช้ครับ
ไปห่างเลยกินน้อยเมื่อกี้นะไหวไหว
พอดี มีข้างบ้านเขาเสียงดังนะครับ
นี่วะโอ้ ไหวไหว
ได้ครับแม่
กินนักกินนัก
เสียงดังมากเลยครับ ผมจะออกไปห้ามก็ไม่กล้าครับ
โต้ง
กลัวผมมีเรื่องมีปัญหา
มาได้พี่ไปรูปหลังให้พี่ใน
โอ้มาห่างยัง
ไอ้คุณเจ้าหน้าที่ตำรวจครับช่วยมาดูหน่อยได้ไหมครับ
โอ้ย ไหวแล้ว
กระจอกแต่กินอีละห่างนะ
อยู่ ที่ซอยตรงข้ามร้านหมูกระทะเอมมี่ครับผม
เอาไหมเอาไหมเอากลมเอากลม
เอาน้ำมาล้างปากกัน
พอพอ
ใช่ครับใช่ครับ
นะ
ได้ข้างล่างเลยเรา
ข้างบ้านเสียงดังใช่ไหมครับ ครับครับ ได้ครับ เดี๋ยวผมรีบไปครับ
โอเคครับโอเคครับ
กินเหล้าข้างล่างเลยเรา
เอาขอบคุณครับ
นี่นะดอกกระเจียว
ใส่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 
อ๋อทีมึงละ
ยกยกยก
ทีนี้มาใส่
สวัสดีครับ ผมสิบตำรวจตรีธนากรพลเดชผบหมู่ป้องกันและปราบปรามสภ.ป่าสัก ผมได้รับแจ้งเหตุมาว่ามีคนเสียงดังบริเวณนี้ ขอให้พวกคุณเบาเสียงลงหน่อยได้ไหมครับ
ผมไม่ได้เสียงดังเด้
ผมไม่ได้เสียงดังนะคุณตำรวจ
ไอ้ยังคิงคิงมาหาป้อเนี่ย
เออเสียงดังเสผู้ใดเป็นคนบอก
ไม่เสียงดังสักหน่อยไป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 
ผู้ใด
เออ บุญไปบุญไป
ผมไปตรวจบริเวณนี้หมดแล้ว แถวนี้มีแค่พวกคุณกลุ่มพวกคุณ คุณจะไปกล่าวว่ากลุ่มไหนอีก
เสียงดังหยังอยู่นี่มันก็มีสมีแหละ
เออ
เจ้าสิเอาเงินอยู่บ่ ฮะแล้วก็พากันกลับไปนี่เจ้าบาทนี่
เอาเท่าไหร่ เออ ไปเข้ามาเนาะเข้ามาเนาะเออ
เงินน่ะ เอาวะ
คุณทำแบบนี้ไม่ได้นะครับ แบบนี้เป็นการติดสินบนเจ้าพนักงาน เป็นความผิดทางอาญานะครับ
นี่มันติดสินบนยังวะนี่กูฮู้จักด้านบนล่างนี่ล่ะมึงบอกเอาไหนมึงเอาไหน
เพื่อนเพื่อน
เฮ้ย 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 ขออนุญาตครับขออนุญาต
หยุดหยุดหยุด
ขออนุญาต ขออนุญาตขออนุญาต
ลงไปหมอบ ใจเย็นครับคุณตำรวจ
บอกไง ชูมือให้เห็นชูมือให้เห็น
ใจเย็นครับ
เอา ขออนุญาตครับขออนุญาตขออนุญาต
ใจเย็นครับ
หยุดหยุดหยุด
ใจเย็นครับคุณ
ตอนนี้มันทำร้ายเจ้าพนักงานนะครับ
ใจเย็นครับ
อันนี้ปืนใครครับมีทะเบียนไหม
บ่มีบ่มี ปืนเทียนปืนเทียน
งานนี้คุณโดนหลายข้อหาแน่ งานนี้นอนยาวบอกเลย
มาดิโอ้โหไปใส่
เฮ้ยไอ้เจี๊ยบแบบ
ขออนุญาตนะครับ
โอ้โหไปใส่นี่
เบาๆครับ
เบาๆอ่ะเบาๆอ่ะ
เฮ้ยกูแห้งเลยเว้ย เฮ้ยสั่งทนายสั่งทนายอื่นทนายไม่
เจทนายฮะ
ไปไปไป
เดี๋ยวเจอกันใหม่ซีซั่นหน้า สิว่าบนยังมันมูจะก็บนล่างอ่ะ